สวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ อี พี นี้อ่าจะมาแนะนำโรงแรมนะแล้วก็มาทำเมนูที่โรงแรมเลย <laughs> คือผมถ้าเส้นทางที่จะไปแม่ฮ่องสอนเนี่ยมันมีโรงแรมอยู่ที่หนึ่งใกล้ๆบ้านลุงพูนเนี่ยนะครับการยรัตน์รีสอร์ทเนาะ search หาใน Google ถ้ามาแถวเส้นแม่ริมเนี่ยมันจะเป็นเส้นทางลัดที่จะไปทะลุแม่ฮ่องสอนครับก็คืนนั้นผมทางเข้ามาเปลี่ยวๆหน่อยนะแล้วก็เข้ามาก็ดูเปลี่ยวๆไกลๆหน่อยแต่ว่าผมเข้ามาพักที่นี่เออ หนึ่งหนึ่งเลยครับหนึ่งเลยคือ ไม่แพงนะก็บอก มาคนเดียวพักสามร้อยพอแล้วพอผมมาเห็นในห้องนอนเออก็น่าพักน่าอยู่ครับมานอนที่นี่สี่ห้าวันละวันนี้ก็เลยจะมารีวิวห้องพักให้เพื่อนๆเห็นเขาคิดผมสามร้อยบาทเองนะเป็นบ้านเป็นหลังนะครับรถเงินก็จอดตรงนี้นะ
เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปชมดูบรรยากาศข้างในห้องนะครับเหมาะก็โอเคนะครับเป็นบ้านไม้แบบสองชั้นนะครับก็สภาพก็ไม่ใหม่มากไม่เก่ามากแต่ข้างในเนี่ยผมว่ามันถือว่ามันโอเคนะครับนี่ก็จะมีชุดปิกนิกในการทำเมนูอาหารแล้วครับนี่เนื้อนี่ครับเนื้อสำหรับทำสเต็กนะครับแต่ก่อนอื่นเลยลุงเด่นจะพาเพื่อนๆไปชมดูที่พักที่นี่ก่อนนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับเนี่ยมีแก๊สมีเครื่องปรุงมาครบทุกอย่างครับเดี๋ยวเราจะทำสเต็กกันกินกันตรงนี้เลยนี่เดี๋ยวจะเป็นยังไงเราติดตามนะครับนี่เสียงไมค์ผมมีปัญหาครับลุงเด่นก็เลยมาพากใส่เองนะครับนี่ระวังไฟเขาบอกเปิดเข้ามาปื๊ดนี่ผมชอบนะผมว่าโอเคมากนะครับก็เป็นที่นอนใหญ่ๆนะครับผ้าห่มผ้านวมนี่ถือว่าโอเคมากครับผ้านวมนี่อย่างหนาขึ้นนอนแล้วไม่หนาวครับที่นี่ก็อากาศเย็นแล้วก็เราก็เปิดแอร์อะไรก็สบายดีนะครับผ้าห่มนี่หนาๆเลยครับเนี่ยเป็นผ้าห่มที่แบบหนาๆอย่างเงี้ยผมว่าผมชอบนะสไตล์เหมือนกับห้องนอนที่บ้านผมเลยครับ ผ้าม่านก็คล้ายๆกับที่บ้านลุงเด่นอีกต่างหาก <laughs> ก็เลยเวลานอนรู้สึกว่า เหมือนนอนบ้านตัวเองอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าโอเคมากครับสำหรับช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะครับไปพักคืนละสามร้อยบาทนะครับนี่ก็ แต่ว่าเพื่อนๆถ้าไปเชียงใหม่ตอนนี้นะโรงแรมแต่ละที่นี่ถูกมากนะครับผมไปพักคืนแรกๆเลยไปพักที่โรงแรมฟูรามาที่เชียงใหม่นะครับตรงข้ามกับเมย่านะครับจากคืนละ สองสามพัน อ่ะตอนนี้เขาเหลือ หกเจ็ดร้อย บาทเองครับก็ดีแต่ที่นี่มีครับมีตู้เย็นให้สามร้อยบาทนะครับมีทีวีให้นะครับ มีม่านบังแสงนะครับนี่เราเปิดตรงนี้ตรงนี้มันมันก่อนเขาเปิดให้นะครับพนักงานเขาไม่รู้เขาเลือกตรงไหนมันก็จะเห็นวิวแบบข้างนอกแล้วก็อากาศถ่ายเทดีครับแต่ตอนนี้ผมพยายามเปิดละไม่รู้เปิดตรงไหนก็ไม่ต้องเปิดก็ได้ครับ แต่คิดว่ามันเปิดได้เดี๋ยวพาไปดูในห้องน้ำนะครับว่าห้องน้ำจะเป็นยังไงนี่ห้องน้ำนี่ถือว่าอลังการ ตืดบอกให้นาเล่ทำที่บ้านนาเล่อยู่ทำที่บ้านสวนแกครับนี่เปิดเข้ามาปื๊ดนี่ครับก็มีบันไดไม้ลงไป แล้วก็มีชักโครกมีอ่างอาบน้ำถือว่าโอเคมากครับสำหรับมานอนคนเดียวแอร์เย็นๆหนาวๆอากาศที่นี่ก็อากาศดีนะครับ ล้างหน้าแปรงฟันอะไรสบายๆนะครับไปถึงเวลาไปชิมอาหารกันดีกว่าครับว่ารสชาติหน้าตาอาหารของเราวันนี้จะเป็นแบบไหนนะครับเป็นมื้อเช้าแบบสไตล์ลุงเด่นครับไปตามไปดูครับ
มาแล้วครับบรรยากาศดีนะเช้านี้ เดี๋ยวจะออกไปซักผ้ามันมีเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญอยู่ใกล้ๆเนี่ยครับก็ รอ รอเวลาอีกหลายๆวันอยู่ <laughs> มีนัดกับพี่เขาที่ก็วันเสาร์วันอาทิตย์นี้ครับวันนี้ช่วงนี้ก็อยู่โรงแรมรอ วันนี้อากาศดี อากาศดีมากเลยหลังจากพายุ พายุมันมาหายไปหลายวันเนาะ แล้วก็มีชุดสเต็กมีหม้อสเต็ก มีเตาแก๊สมาแค่นี้ก็แก๊สกระป๋องมาแค่นี้ก็ อิ่มได้นะครับ และอิ่มแบบอร่อยอิ่มแบบที่เราชอบ อู้ ลืมเอาตะเกียบมาเนาะ หืม นั่นแหละ เนื้อส่วนของ สันนอกครับเนื้อสันนอกวัว ดู นี่ครับ เนื้อสันนอกมันเดี๋ยวเราก็จะมา ที่จริงสายเนื้อนะชอบกินเนื้อ แล้วก็ กระเป๋าอเนกประสงค์ กระเป๋ายิ่งกว่ากระเป๋าโดเรมอนนะเนี่ย พริกลงพริกลาบผงชูรสพริกไทย ทำไมแก๊สเป็นอย่างเงี้ยวันเนี้ย แก๊สจะหมดเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำดีๆกันผมลืมเอาขามันขึ้น มันปรับขาได้นี่ เขาปรับขาได้ให้มันไม่โคลงเคง เป็นอะไรอะลูก อยากได้ใหม่อะ <laughs> เพิ่งซื้อมานะ นี่แล้วก็ เอาดีๆหน่อย เนื้อสันนอกติดมันๆหน่อยไหมอืมนี่ครับ ติดมันๆหน่อย ใส่ไปเลย สองชิ้นกินหมดอ่ะกินหมดนี่ไม่ได้กินข้าวเที่ยงนะเนี่ยหนาๆครับ หนาหนาพอสมควรเห็นไหม นี่ไปเลยสเต็ก ง่ายๆอร่อย ก็ให้ความร้อนมันทำงานเราก็จะใส่เกลือ กับพริกไทยพอ อือหือ กลิ่นเนื้อมาแล้วนะครับ น่าจะมีตะเกียบนะมีตะเกียบมาปิ้นเนาะ ตะเกียบมีอยู่ในกระเป๋าในรถนั่นแหละเบาละเอางี้แหละ เอามีดนี่แหละ กับ อืม เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆหนึ่งหน้าตาเป็นยังไง ครับ เนื้อไปโดนกับความร้อนนะแล้วก็ไขน้ำมันมันจากเนื้อนี่ครับมันก็จะส่งกลิ่นมาหอมเลยเห็นไหม ทำเป็นกินแบบสเต็กนะครับมีเดียมมีเดียม เตาหม้อกระทะนี้มันสำหรับทำสเต็กโดยเฉพาะครับพับได้ เอาผัดอะไรก็ได้ หรือว่าจะมาทำกินสเต็กอย่างนี้ก็ โอเค รถผมก็มีกระติกน้ำแข็งก็ ซื้อเนื้อมาก็แช่แข็งไว้ครับแช่ไว้ พอดีโรงแรมที่พักอยู่มีตู้ฟิตก็ฟิตไปได้ เห็นไหมฟังเสียงฟังเสียง มาแล้วครับขั้นตอนสำคัญโอ้ ดู ใส่ พริกไทยดำ ป่น เอาขนาดเล็ก เจอพริกไทยดำเข้าไปแล้วหอม ของตาย <laughs> เกลือฮิมาลายัน โอ้เดี๋ยวเราชงชงชากินด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวยก ชา กระเป๋าชาเป้ชาอยู่ในรถมา อืม โอ้โห หอมมาก หอมมาก เดี๋ยวลืมปิดประตูห้อง <laughs> เดี๋ยวกลิ่นจะเข้า โอ้โหดู นี่ครับโรยพริกไทยเม็ดลงไปนะ กับเกลือนะครับแล้วก็ใช้มีดนี่แหละ กลับด้าน โอ้โห สุดยอดความหอมนะครับตอนนี้ กลิ่นของไขมันพวกนี้ครับมันละลายลงไปแล้วมันเจอกระทะนี่มัน หอมใช่เล่นนะ โอ้นี่ก็เหลืองนะครับนี่ ดู ถึงเวลาชิมนะครับก็ แบบมีเดียมมีเดียมสเต็กแบบบ้านๆนะครับไปชิมกันดีกว่า แล้วมาชิมชิมชิม หอมมากอะ หอมมากปิดแก๊สละ เมื่อกี้ไม่ได้ใส่เกลือฝั่งนี้เนาะ ใส่เกลือตอนมันร้อนๆนะครับ ใส่พริกไทยหน่อย ไม่ต้องใส่ผงชูรส <laughs> ไม่ต้องใส่ผงชูรส หอมโคตรหอมมาก เอาเสือเอาชิ้นใหญ่นี่เลย ดู ถ้าเพื่อนๆมีเวลาเนี่ยสามารถทำน้ำจิ้มได้นะน้ำจิ้มแจ่วขมโอ้ เงียบสงบแล้วทีนี้ ช้อนมีไหน ตะเกียบมีไหนเอาอะไรจับเนี่ย เดี๋ยวไปเอาช้อนในห้องแป๊บหนึ่งดีกว่าเอาช้อนมากดแล้วก็ จะได้กินแบบอร่อยไปเอาตะเกียบดีกว่าตะเกียบในรถแป๊บเดียวครับ โอ้โหอยากให้เห็นใกล้ๆสักหน่อย ครับเนื้อเยิ้มๆมันเยิ้มๆหั่นดู มันจะแลไหม มีเดียมหรือแลไหมโอ้โหนี่แลครับดู นี่เลย สเต็กแบบบ้านนอก อย่าปาดแรงเดี๋ยว เดี๋ยวมองข้างๆตก โอ้โหนี่แลครับนี่แลติดเอ็นด้วยเห็นไหม ครับเพิ่มความอร่อยด้วยนี่ได้นะพริกลาบครัวลุงเด่นครับ นี่แต่มันมีกลิ่นได้เกลือฮิมาลายันกับนี่ก็เห็นไหม โอ้โห นี่ ไปเดี๋ยวชิมพร้อมกันเลยครับ มาแล้วครับถึงเวลา ได้ชิมนี่เอาสเต็กอันนี้ เอาแต่เตาแก๊สลงข้างล่างเลยกัน เออมา ชิมดูครับ นุ่มไหม โอเคนะอร่อย เหมือนใส่เนยเลย ตามด้วยน้ำน้ำมะเขือเทศ อืมอร่อยครับอืมตรงเอ็นเนี่ย เนี่ยคือต้องกรึบกรึบกรึบนะ อืมไม่เยอะมาก อืมอร่อยนะ ใส่แต่เกลือแล้วก็มันเหมือนใส่เนยเลยครับ มันของเนื้อนี่มัน แต่ว่าเอ็นเอ็นข้างบนนี่เหนียวหน่อยนึง เอ็นตรงนี้เหนียวหน่อยแต่ว่าเนื้อเนื้อใช้ได้เลย ไม่ต้องเอาเอ็นนะมั้ง ต้องเอาเอ็นครับ มันมากเลยอ่ะมันแบบ เหมือนกินเนยเลยอ่ะ ความเค็มก็พอดี หอมพริกไทยเม็ด เมื่อกี้ด้านนี้ยังไม่ได้ใส่พริกไทยเม็ดใส่หน่อย แต่น่าจะให้ใส่ตอนร้อนๆนะครับ คนบ้านนอก กินสเต็กอะ กินจิ้นปิ้งมะนาวนะครับ พริกลาบ ลุงเด่นเครื่องเทศสิบสามชนิดใส่ลาบได้โลสองโลนะ ถุงละสามสิบห้าบาท มาเชียงใหม่มีคนขอซื้อ แบบนี้ก็ได้ นั่งดีๆนะ จิ้มกับพริกลาบ บอก นี่ดู อืม เพิ่มความเผ็ด ก็ทำให้เหมือนเหมือนเลี่ยน โอเคเลย โอ้เนื้อหวานนะ เนื้อสุกแบบพอดีพอดี หรูแบบบ้านนอกครับทำเอง เนี่ย แดงๆเลยเหมือนเนื้อสดเลย เหมือนเนื้อสดเลยครับ อืม อืม ก็ค่อยเคี้ยวซ้ายมาเคี้ยวขวา ถ้าโดนใส่มันตรงเนี้ยเหมือนกินเนยอ่ะอร่อยดี วันนี้ก็ว่างครับ เดี๋ยว เอาผ้าไปซัก หน้าต่างเนี่ยเขาเปิดยังไงมันเขาหมุนดึงยังไงไม่รู้มันขยับได้ ตอนเจ้านี้เอาผ้าไปซักแล้วก็ เดี๋ยวกินมันๆมานี่ก่อน เย็นๆมาก็น่าจะมีนัดอยู่ ไปดูสาวไตใหญ่วะ ไม่รู้เขาจะว่างไหมนะเขาชวนไปเที่ยวตลาดนัดแถวๆบ้านเขาสามแม่ริมลุงพูนลุงพูนรู้จัก มันที่วานะครับ เหนียว แต่ว่ามันมาก แต่ว่าเหนียวมาก เหมือนกินเนยอ่ะอืม เขาน่าจะเป็นโคขุนนะ ถ้าเป็นวัวบ้านเราจะเหมือนมีกินนี่ครับ เคี้ยวแล้วเหมือนกินเนยเลย ถ้าวัวบ้านเรามันจะกินมันเฉยๆ เคี้ยวไม่มีรสชาตินี่ได้มันแล้วก็หอม เคี้ยวนี่จะหอมขึ้นจมูกอ่ะ อืมดีครับ อืมน้ำชิ้นหนึ่ง อืม ชิ้นข้างมัน ใส่พริกลาบ พริกลาบของตัวเองนี่แหละ อืม ดู สองคนพอดีอ่ะไอชิ้นที่ผมกินเนี่ยชิ้นใหญ่นะเนี่ยอืม อืม เมนูนี้น่าจะทำตอนเย็นๆเนาะ ทำตอนเย็นๆแล้ว มีเครื่องดื่ม
บรรยากาศของการเดินทางครับนั่งกินไปชมไปบ่นไปกินไปเรื่อยๆนะครับก็อากาศดีบรรยากาศดีครับก็นั่งกินไปคุยกันไปนะครับ ก็มีโอกาสผ่านไปผ่านมาแวะมาพักที่นี่ได้นะครับไม่แพงนะครับแล้วก็ธรรมชาติที่นี่ดีมากเลยครับ
ไม่เหนียว อืม เนี่ยติดเอ็นติดเอ็นเมื่อกี้หน่อย เวลาเคี้ยวมันนะครับมันจะได้กลิ่นของเนย อร่อย ครับ กินหมดไหมน่ะ อันเมื่อกี้ใหญ่กว่านี้อีกนะอันเมื่อกี้ ครับ ลองดูอันอันนี้อันข้างบนอาจจะไม่เหนียวนะ ตามบนอาจจะมาเหนียว อืมอันนี้สุกอันนี้มันบางครับ สุกพอดี เนื้อก้อนเมื่อกี้มันก้อนใหญ่ อันนี้เขาจะติดเยื่อ ติดเยื่อมันอย่างนี้ลองชิมดูว่ารสชาติเป็นแบบไหน อืม อันหอมเนื้อมากขึ้น เค็มกว่าอันเมื่อกี้หน่อยหนึ่งแต่อร่อยกว่าว่ะ อืมเติมเกลือไปอีกนิดหนึ่งอร่อยครับ อืมอืมเวลาเคี้ยวโดนเอ็นเนี่ย มันเลย นี่อร่อยกว่า ตัดตัดแบ่งไปหน่อยแต่ไม่ต้องกลัวเหลือครับเหลือผมมีลูกน้อง เดี๋ยวก็เอาใส่ถุงพลาสติกไว้ ขับรถไปเจอสมุน เอาสเต็กให้หมากิน อืม โอ้อันนี้อร่อยว่ะ สงสัยไม่ได้เหลือแล้วเนี่ย อันนี้อร่อยกว่า มันเค็มกว่าหน่อยหนึ่ง ความเค็มเค็มแล้วเวลาเคี้ยวไปแล้วมันมันที่เนื้อมันสุกเมื่อกี้เนื้อมันหวาน อันนี้มันสุกกว่านิดนึงมันก็จะมันขึ้นเนื้อมันก็จะเป็นเส้นขึ้น อืมเวลาเคี้ยวไป น้ำจากในเนื้อมันแตกเต็มปากแล้ว อืม อร่อย ทางเข้ารีสอร์ทอยู่หน้านั่นนะครับ ทำไปหลังๆไว้อย่างนี้ก็โอเค ดูแล้วทุนไม่สูงมาก ถ้าเรามีไม้เอง ประมาณแสนกว่าบาทเนาะสองแสนนะ ไม่ถึงอ่ะ ถ้าใครเป็นช่างเองทำ แล้วมีไม้อยู่ไงไม้เก่า ไปซื้อบ้านเก่าเขาขายเยอะแยะในในเว็บครับแถวเชียงรายบ้านเก่า บ้าน บ้านไม้เก่าๆแล้วเขาจะทำใหม่อ่ะเขาจะเขาจะรื้อแล้วเขาจะก่อสร้างบ้านปูนอะไรอย่างเงี้ย หลังสี่ห้าหมื่นสองสามหมื่นกันมีครับ อร่อย อันนี้เผ็ดๆเลย ปิดท้ายด้วยเผ็ดๆ อืม อืมอร่อย กลิ่นของเครื่องเทศที่อยู่ในพริกอะ แต่กันนูไปเป็นบอกบอกไม่ถูกเครื่องเทศบอกแรดบอกแควน หอมเลย เอาอีกคำนึงนะ แล้วก็ ใส่พริกลาบเน้นๆ อร่อย คนก่อนไปถ่ายคลิปมาสองคลิป ลืม ผมไปถอดสายไมค์ออกแล้วผมเอาไมค์ Saramonic อีกตัวนึงไปเสียบโดยตรง อืมไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่ หม้อไฟใหญ่ขนาดนี้กินก๋วยเตี๋ยวหมดเลยอร่อยมากอ่ะนั่งคุยกันเพลินเลย มาถึงบ้านมีเสียงครับ อีกคลิปก็ไปกินลาบ ลาบลุงสนัน ถ่ายอย่างดีอ่ะไม่มีเสียง ก็เลยเสียคลิปไปสองสองคลิป เป็น ลาบกระเมาะ อ่าก๋วยเตี๋ยวหม้อไฟ ริม หน้าสถานีรถไฟจังหวัดลำพูน หายอีก เดี๋ยวที่หน้าไปก็อาจจะแวะไปกินใหม่ <laughs> ลองดู อร่อยอยู่ครับแบบบ้านๆ อร่อยมาก ก็อันนี้มันเหลือเป็นเอ็นสองอันเก็บไว้นี่เดี๋ยว อันนี้เหลือนิดหน่อยเดี๋ยว เก็บไปเก็บมากินไปกินมา ปาทีละหน่อยทีละหน่อยก็ ก็อิ่มอ๋ออีกคำหนึ่งนะมันยังอร่อยอยู่นะเนี่ย ไปแล้วครับเดี๋ยวจะเอาผ้าไปซักก่อน ซักเครื่องอัตโนมัติเรามาตากวันนี้วันนี้บอกเจ้าของโรงแรมแล้วว่า อยู่ต่อสองคืนเลย ถ้ามาเชียงใหม่ช่วงนี้นะครับโรงแรมทุกที่ถูกลงหมดนะ ตอนก่อนผมไปพักที่ในเมือง ไอ้ท็อปเคยพาไปแอลที่โรงแรมฟูรามา ในตัวเมืองครับ คืนละห้าพันเขาเราเหลือเหลือ พันกว่า คืนละสามพันกว่า ลดเหลือห้าร้อยกว่า ผมมานอนรอดก่อนนู้นที่เคยมาน่ะพันสองพันสาม แต่ว่าไปพักเนี่ย รวมภาษีแล้วหกร้อยเก้าเก้า ห้องแบบใหญ่ อันนี้ขนาดถ้าเอาห้องห้องสวีทมันมีห้องสวีทห้องดีลักห้องอะไรนะถ้าเอาเป็นห้องสวีทพันกว่าบาทเนี่ย โอ้มีห้องครัวมีอะไรให้หมดเลย ดีมากเลยที่โรงแรมฟูรามาครับ คือถ้าไป search ใน Agoda ตอนนี้ถูกหมดอะ แต่ว่าโรงแรมฟูรามามีสิบเจ็ดชั้นเนาะโรงเรียนนอนชั้นสิบห้า ผมลืมของ ผมก็เปิดผมก็พอให้คีย์การ์ดมาสองอันผมก็เอาคีย์การ์ดเสียบไว้อีกตัวหนึ่งก็เอาติดตัวลงมาลงลิฟต์มา มาเอาของในรถหันขึ้นไปมองชั้นสิบห้า <laughs> มีผมอยู่ห้องเดียว <laughs> โรงแรมใหญ่มาก แต่ว่ามีอยู่ เฉพาะฝั่งที่ฝั่งจอดรถอะมีผมอยู่ห้องเดียวอะ เฮ้ยขึ้นไปเสียวเหมือนกันเลย <laughs> ทั้งแต่ว่าด้วยความง่วงนอนหลับสบายเลยเตียงใหญ่ มีแอร์มีทีวีมีทุกอย่างมีอ่าง น้ำวนด้วยมี อ่างอาบน้ำในห้องน้ำอีกอะโอ้แต่ไม่ได้อาบครับไปคนเดียว ไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้า หวานอยู่ ก็ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับโรงเรียนจะพาไปเที่ยวไหนก็ต้องรอติดตามครับกินไปก่อนชมบรรยากาศเนี่ยเหลือสองชิ้นเอง อร่อยครับ บรรยากาศที่ อำเภอแม่ริมของจังหวัดเชียงใหม่นะครับท้องฟ้าขาวไปจักเลยเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วครับ